สร้างเสริมเติมความรู้ สวัสดีค่ะนักศึกษาคะสวัสดีนักเรียนในระบบโรงเรียนและคุณผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน พบกับรายการสร้างเสริมเติมความรู้ภาษาไทย และดิฉันพนอธรรมเนียมอินอีกเช่นเคยนะคะ ทางสถานีวิทยุศึกษาสำนักงานกศน. FM 92 AM 1161 และ True Vision ช่อง R32 www.moeradiothai.net คลิกวิทยุศึกษา แล้วฟังกันย้อนหลังได้อีก 6 เดือนหลังการออกอากาศทั่วโลกค่ะ ช่วงนี้เรียนยากนิดหนึ่งนะคะ แต่ฟังเป็นเครื่องประดับความรู้ ให้ได้สัมผัสกับวรรณคดีของไทยในสมัยก่อนๆ ถึงแม้ว่าปัจจุบันนี้เราอาจจะยังไม่ค่อยได้ใช้ ยังไม่มีคนนำมาเผยแพร่ แต่ก็ไม่อยากให้ปิดกุญแจลั่นดานเหมือนที่คุยไว้คราวที่แล้วถ้ามีโอกาสก็อยากให้ทุกท่านไปเรียนรู้ความเป็นไทยของเราไว้บ้าง นั่นคือเรื่องของวรรณคดีประเภทคำฉันท์นั่นเอง เอ๊ะจะจบหรือยัง จะมีอะไรต่อ โปรดติดตามจากวิทยากรของเราในช่วงนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ใจเด็ดค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์พนอครับนักศึกษากศนนักเรียนในระบบโรงเรียนและผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ยังไม่จบครับอาจารย์พนอเราเพิ่งเริ่มเองคืออย่างนี้ครับก็เราพูดถึงว่าเราแบ่งวรรณคดีวรรณกรรมเนี่ยมีหลายชนิดหลายประเภทถูกไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็วรรณคดีคำฉันท์ก็เป็นหนึ่งประเภทของวรรณคดีวรรณกรรมถูกไหมครับรายการคราวที่แล้วผมกับอาจารย์พนอคุยกันถึงแค่คำฉันเฉยๆว่าความเป็นมาเป็นยังไงฉันเป็นกี่ชนิดแล้วเขามีธรรมเนียมนิยมในการแต่งฉันแบบไหนมั่งบทไหว้ครูใช้อะไรบทคร่ำครวญใช้ยังไงเพิ่งถึงแค่ตรงนั้นยังไม่เข้าตัววรรณคดีวรรณกรรมเลยนะครับวันนี้เราก็จะมารู้กันแล้วว่า วรรณคดีวรรณกรรมของไทยเราที่แต่งด้วยคำฉันนั้นมีอะไรบ้างนะครับ คราวนี้ถ้าเราจะไปแบ่งมันก็เลยดูยุ่งหมดเลยผมก็เลยนิยมว่าแบ่งตามสมัยการปกครอง คำว่าแบ่งตามสมัยการปกครองก็คือเรามีตั้งแต่สุโขทัยถูกไหมครับอยุธยาตอนต้นตอนกลางตอนปลาย แล้วก็ธนบุรีแล้วก็มาปิดท้ายที่รัตนโกสินทร์
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเราแบ่งตามยุคอย่างนี้เราก็จะมาดูว่าในแต่ละยุคของการปกครองนั้นมีวรรณคดีคำฉันเรื่องไหนมั่ง
ในรัชกาลใดบ้าง
นะครับ
ค่ะ
สรุปว่าวรรณคดีที่เป็นคำฉันในสมัยสุโขทัยไม่มีครับ ไม่มีครับอาจารย์พนอ พอหมดสุโขทัยก็เข้าสู่อยุธยาใช่ไหมครับเมื่อกี้ผมเรียนไปแล้วว่าอยุธยามี3สมัยตอนต้นตอนกลางและตอนปลายตอนต้นก็ไม่มีครับ
ค่ะ
มามีตอนกลางเลยครับเล่มแรกที่เราเห็นก็คือเสือโคคำฉันของพระมหาราชครู อาจารย์นึกเสือโคคำฉันออกไหม
ออกค่ะก็จำได้ว่าเคยอ่านด้วยแหละ
ครับมันเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะฮะ
ที่มีเสือกับมีโคไหมอะ
ใช่แล้วครับ
ลูกเสือกับลูกโค
เป็นพี่น้องกันนะฮะ
ค่ะอะไรนะคะหนวิชัยคาวี
นั่นแหละครับจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่เรื่องของไทยนะครับเราได้มาจากปัญญาสชาดก
เป็นนิทานชาดกเนาะ
นะครับ ใช่ครับใช่ครับวรรณคดีคำฉันเล่มที่2อันนี้ดังมากเลยก็คือสมุทโฆษคำฉัน
ค่ะ
ได้เขาเรื่องมาจากสมุทโฆษชาดกในปัญญาสชาดก เป็นคำฉันที่ได้รับการยกย่องจากวรรณคดีสโมสรว่าเป็นยอดแห่งคำฉันจำไว้เลยนะครับนักศึกษากศน.นักเรียนในระบบโรงเรียนยอดแห่งคำฉันคือสมุทโฆษคำฉันนะครับ
ค่ะ
และเป็นวรรณคดีคำฉันที่มีระยะเวลาในการแต่งยาวนานมากที่สุดโอ้โหอาจารย์พนอครับข้ามยุคข้ามสมัยเลยอะครับ
บรรยากาศคงจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่าตอนเริ่มแต่งอะก็ยุคหนึ่ง
ครับ
พอเวลาผ่านไปผ่านไปมันต้องมีอะไรเปลี่ยนมาบ้างล่ะ
ครับ คืออย่างนี้ครับเราทราบแล้วว่าตอนนี้เรากำลังพูดถึงวรรณคดีวรรณกรรมในสมัยอยุธยาตอนกลางถูกไหมครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแน่นอนเลยสมุทโฆษก็ต้องเริ่มในสมัยอยุธยาตอนกลาง
ค่ะ
ผู้เริ่มเป็นคนแรกก็คือพระมหาราชครูพระมหาราชครูแต่งขึ้นในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชแห่งกรุงศรีอยุธยาแต่แต่งตั้งแต่ปีพ.ศ.ใดก็ไม่ได้ปรากฏนะครับไม่ได้บอกไว้สันนิษฐานว่าน่าจะแต่งในราวๆพ.ศ. 2200 นะครับ
โอ้โหอยู่ไหนก็ไม่รู้
อาจารย์อย่าเพิ่งโอ้โหอาจารย์ดูนะครับ
ค่ะ
ท่านได้แต่งไว้ 1,252 บทโอ้โห ยาวมากไหมครับ
<laughs> มากค่ะ
แล้วก็มีนักศึกษาวรรณคดีเนี่ยยังลงไปล้วงลึกอีกครับไปเจาะลึกอีกว่าแต่งตั้งแต่ต้นจนถึงตอนงานสยุมพรพระสมุทโฆษกับนางพินทุมมดี นั่นนี่คือตอนที่พระมหาราชครูแต่งไว้นะครับทั้งสิ้น 1,252 บท นะครับ เรายังไม่ลงรายละเอียดนะครับว่า 1,252 บทมีฉันอะไรบ้างไม่ต้องแต่หมายความว่าเริ่มต้นเนี่ยเปิดเรื่องโดยพระมหาราชครูครับ
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นช่วงที่สอง สมเด็จพระนารายณ์มหาราชทรงพระราชนิพนธ์ด้วยพระองค์เอง205 บทแต่ไม่จบเรื่องก็สวรรคตเสียก่อนทรงแต่งตั้งแต่ตอนที่พระสมุทโฆษและนางพินทุมดีไปใช้บนก็คือไปแก้บนจนถึงตอนที่พิทยาธรสองตนรบกันตนหนึ่งตกลงไปในสวน
ค่ะ
แต่ยังรบไม่จบทรงแต่งจนถึงสัตถุนวิกีริตฉัน คืออันนี้เป็นช่วงที่สองที่สมเด็จพระนารายณ์มหาราชทรงพระราชนิพนธ์ด้วยพระองค์เองนะครับถ้ารวมกันแล้วนี่ก็น่าจะเป็น 1,400 กว่าบทแล้วเห็นไหมฮะ
ค่ะ
โอ้โหยาวมากเลยแล้วหลังจากนั้นก็ทิ้งช่วงครับไม่มีใครมาแต่งต่อได้เลยอยุธยาตอนปลายก็ไม่มีธนบุรีก็ไม่มีจนกระทั่งเข้าสู่ยุคกรุงรัตนโกสินทร์ สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรสในสมัยรัชกาลที่3แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ทรงพระนิพนธ์ต่อจากนั้นจนจบเรื่อง นับได้861บทโอ้โห หลังจากที่ค้างอยู่นานถึง160ปีอาจารย์พนอ
โอ้โหนานมาก
นานมากเลยนะครับ
จนลืมไปแล้วค่ะ
นะฮะนับจากสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเสด็จสวรรคตเมื่อพ.ศ. 2231 เนื่องจากไม่มีผู้ใดกล้าแต่งต่อเป็นไงครับคำว่ากล้า
มันยากอะค่ะอาจารย์แล้วเทียบฝีมือของบรมครูที่แต่งไว้ได้ไหมอะคนไทยคิดเยอะนะเรื่องพวกนี้
ครับ ครับ ครับแต่อาจารย์ทราบไหมครับว่าทั้ง3ตอนเลยเนี่ยครับเมื่อรวมกันเป็นเล่มเดียวเป็นสมุดสมโภชคำฉันแล้วเนี่ย เนื้อหาภายในเนี่ยนะครับลีลาสำนวนฉันเนี่ยนะครับเนียนเสมอกันหมด
ค่ะ
คือดูไม่ออกเลยคือถ้าเขาไม่ไปเจาะลึกว่าตรงนี้ใครนิพนธ์ใครแต่งเนี่ยไม่มีทางรู้เลยครับเพราะเนียนเสมอกันหมดเลยเพราะฉะนั้นแสดงให้เห็นว่าถ้าจะให้ผมวิจารณ์ผมก็จะบอกว่าสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรสท่านเก่งมากเลยนะเพราะว่าสามารถไปใช้ภาษาไปใช้ความคิดความอ่านได้ตรงกับพระมหาราชครัวซึ่งต่างกันตั้ง100
ค่ะ
กว่าปีนะครับถือว่าสุดยอดเลยนะครับ
ใช่แล้วไม่มีเยี่ยมยุทธใดมาเทียบได้อีกแล้ว
ครับในที่สุดสมเด็จกรมพระปรมานุชิตชิโนรสก็แต่งจบเรื่องเมื่อปีพุทธศักราช 2392 ซึ่งตรงกับจุลศักราช 1211 เพราะฉะนั้นวรรณคดีสโมสรจึงต้องยกย่องนะครับว่าเป็นยอดของคำฉันเพราะโอ้โหระยะเวลาการแต่งก็ยาวนานใช้กวีถึง3กวีด้วยกันแล้วก็กวีคนอื่นที่พูดง่ายฝีไม้ลายมือไม่ถึงเนี่ยไม่กล้าแตะเลยยากมากไม่มีใครจะกล้าแต่งต่อได้เลย ต่อไปอาจารย์ไพเราะต้องเคยได้ยินแน่เลย
เรื่อง
นิรุตคำฉันของใครเอ่ย น่าเสียดายมากเลยคนเนี้ยปลาหมอตายเพราะปากอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อเจ้าฟ้ากุ้งเหรอคะ
ไม่ใช่ครับ
สีปราดเหรอคะ
ถูกต้องครับ
ถ้าปากคมๆกล้าๆนี่มีสองหนุ่มนั่นแหละค่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แหวนนี้ท่านได้แต่ใดมาจำ
เจ้าพิภพโลกาท่านให้
นะครับทำชอบสิ่งใดนาวานบอก
เราแต่งโครงถวายไซท่านให้รางวัล
นั่นแหละครับคือต่อความยาวสาวความยืดแม้กระทั่งกับสมเด็จพระนารายณ์มหาราชแต่เผลอไปต่อเอากับมเหสีของเจ้าพญานครเข้าก็เลยทำไมล่ะครับ
เรียบร้อยสิคะ
ก็เรียบร้อยเห็นไหมครับ
ก็ต้องถูกฟ้องสิคะ
เอาถูกฟ้องที่ไหนครับถูกฟันครับ
แหมก็ต้องมีการฟ้องอ่ะ
อ๋อ คือเรื่องราวอย่างเนี้ยฟังดูแล้วแหละดูเหมือนสนุกแต่ว่าจริงๆถ้าลองมองลงไปเนี่ยมีอะไรแฝงอยู่เยอะแยะนะครับอ้าวแล้วเราค่อยเล่ากันอีกทีหนึ่งในวรรณคดีที่เราจะเจาะลึกนะครับ อันนี้รุตคำฉันเป็นของศรีปราดบุตรของพระโหราธิบดีเป็นกวีเอกในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชได้เขาเรื่องมาจากคัมภีร์วิษณุปุราณะและมหาภารตะ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อด้วยนะคะอาจารย์
ใช่ครับ
พิธีกรรมด้วยนะคะ
ถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องของพิธีกรรมและความเชื่อเนี่ยมันอยู่คู่กับความเป็นไทยมาช้านาน
ครับ
แล้วกี่ยุคกี่สมัยก็แล้วแต่มันไม่หมดไปหรอกค่ะ
ครับ
แต่ถามว่าทำไมต้องมี มันเป็นเรื่องของขวัญของกำลังใจ
ครับ
เป็นเรื่องของสิ่งที่คนเคารพนับถือ เขาก็เชื่อว่านำความเจริญนำความมงคล และสิ่งที่ดีงามมาให้เขานั่นแหละ
นะครับ อาจารย์ครับคัมภีร์วิษณุปุราณะเนี่ยเราอาจจะไม่ค่อยคุ้นนะครับแต่ถ้ามหาภารตะเนี่ยอาจารย์ต้องคุ้นแน่เลยจะคู่กับรามายณะครับ
ค่ะ
รามายณะเรามาแปลงเป็นอะไรครับ เพราะฉะนั้นมหาภารตะก็คือมหาภารตะยุทธผมจำตัวละครได้หนึ่งตัวรายละเอียดนี้ต้องค้นเยอะๆแล้วก็ผมจำพระอรชุนได้อาจารย์นึกออกไหม
รามเกียรติ์ ดิฉันเด็กเกิน
<laughs> นะครับ
<laughs> ตอนนั้นไม่มีโอกาสได้นึกเลยค่ะ
ครับอ้าว นั่นเป็นคำฉันเรื่องที่3ทวนนะครับหนึ่งเรื่องแรกคืออะไรเอ่ยเสือโคคำฉัน
ค่ะ
เรื่องที่2คือ
สมุทโคตคำฉัน
ซึ่งได้รับการยกย่องจากวรรณคดีสโมสรว่า
เป็นสุดยอดของคำฉันเลย
ทำไมถึงเป็นสุดยอด
เพราะว่าแต่งดี
ครับ
ภาษาดีให้แง่คิดดี
ใช้กวี กวีล่ะครับ
กวีก็สุดยอดเยี่ยมในสมัยกรุงศรีอยุธยาเลย
วิทยา ครับคนแรกคือใครครับ
คือที่แต่งไม่จบใช่ไหม
ใช่ครับพระมหาราชครู แล้วต่อด้วยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชแล้วมาปิดท้ายที่กรมพระประมานุชิตชิโนรสพอเล่มที่3คืออนิรุทธคำฉันของศรีปราชญ์เล่มที่4อาจารย์พนออาจารย์ต้องช่วยผมอธิบายเอาคร่าวๆเฉยๆ
ค่ะ ค่ะ
คำฉันดุษฎีสังเวยกล่อมช้างของขุนเทพกวี
คำฉันดุษฎีสังเวยกล่อมช้างเนี่ยสมัยก่อน เวลาเจ้านายจะได้ช้างมาเข้าสู่พระบารมี
ครับ
ก็จะต้องมีพิธีกรรมนำช้างเข้าพเนียด
ครับ ครับ
แล้วก็มีพิธีทางพราหมณ์
ครับ
โดยหมอช้าง ควานช้าง
ใช่ครับ
ไปทำให้พูดง่ายๆเชื่องนั่นแหละ
ถูกต้องครับ
แล้วจึงจะทำพิธีให้เป็นมงคลทั้งหลายทั้งปวง
ครับ
แล้วนำมาถวาย
ถูกต้องครับ
เป็นกิจลักษณะอีกครั้งหนึ่ง
ครับ ช้างที่ว่าเนี่ยที่อาจารย์พนอบอกเนี่ยก็คือช้างในป่าถูกไหมครับ
ค่ะ
เขาก็จะเข้าไปในป่าเนี่ยแล้วก็ไปต้อนช้างมาแล้วก็ใช้ตำราคชลักษณ์เนี่ยดูลักษณะช้าง คือต้อนเข้าพเนียดแล้วก็ตัดไว้พอได้ช้างมาแล้วตรงต้องตามตำราคชลักษณ์แล้วเนี่ยก็จะต้องเอาช้างเนี่ยมาทำพิธีนะครับทำพิธีเนี่ยแปลกอย่างหนึ่งก็คืออาจารย์พนอช้างเนี่ยฟังภาษาคนไม่ออกแต่ว่าเวลาฟังคำฉันดุษฎีสังเวยกล่อมช้างแล้วเนี่ยช้างจะเงียบจะนิ่งจะตั้งใจฟัง นั่นข้อหนึ่งนะครับอีกข้อหนึ่งก็คือช้างเนี่ยก็คือสัตว์โลกธรรมดาถูกไหมครับต้องมีการตกมันอาจารย์พนอ
ค่ะ
เวลาตกมันนะ
ตกน้ำมันจริงๆนะ
ใช่ครับ
ดุร้ายมากด้วย
หลังใบหูเขาเนี่ยหลังใบหูเขาเนี่ยจะมีต่อมน้ำมันไหลออกมาเยิ้ม
ค่ะ ต่อมน้ำมันใช่ไหมคะ
ครับ
ไหลออกมาเลย
ใช่ครับ
แล้วเขาบอกว่าอู้ดุมากนะ
ใช่ครับ
ควานเคินนี่กระเจิงนะ
ครับ
ดีไม่ดีตายนะ
การตกมันเนี่ยมี2กรณีก็คือ1อารมณ์โกรธโมโห
ไม่ได้ทำงานหนัก
ใช่ครับ
เพราะการทำงานหนักเนี่ยมันก็จะระบายพลังที่มีอยู่ในตัวเนี่ยออกไปบ้าง
อ่า อ่านะครับ
แต่ว่าช้างรุ่นหลังๆเนี่ยไม่ได้ไปสู้รบไม่ได้ไปขนลากซุง
อ่า
พลังมันเหลือเฟือมันก็เลยเกิดตกมันได้ง่าย
หนึ่งตกมันเพราะเหตุนั้นสองก็คือเป็นสัตว์
ค่ะ อ๋อ
ธรรมชาติถูกไหมครับ
ค่ะเป็นสัตว์หมายความว่าช่วงฤดูผสมพันธุ์ของมัน
ใช่แต่ผสมกับใครไม่ได้เพราะว่าตามตำราคชลักษณ์แล้วช้างอย่างนี้ถือว่าเป็นช้างคู่พระบารมีเพราะฉะนั้นไม่สามารถที่จะให้เป็นสัตว์กับช้างอื่นได้เพราะฉะนั้นเมื่อถึงเวลานั้นจริงๆแล้วก็ต้องเป็นหน้าที่ของหมอช้างที่ต้องกล่อมให้สงบลงให้เย็นลงเพราะฉะนั้นก็เลยเกิดเป็นคำฉันดุษฎีสังเวยกล่อมช้างซึ่งใช้ตั้งแต่ที่อาจารย์เล่ามานะคือตั้งแต่ต้นเลยรับขวัญก็เข้ามาจนกระทั่งกระบวนการต่างๆ
ค่ะ จนป้อนหญ้าป้อนผลไม้กันเริ่มเชื่องแล้ว
นะครับ ก็แปลกนะผมว่าแปลกก็คง
เขามีเวทมนต์นะอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับ
มีเวทมนต์คาถาอ่านองค์การทำโน่นนี่นั่นนะ
ครับ ถือว่าเป็นคำฉันดุษฎีสังเวยกล่อมช้างที่เก่าที่สุดนะครับเล่มนี้มีเล่มเดียวแหละครับก็ต้องใช้เล่มนี้เป็นแบบแล้วส่วนใครจะแต่งต่อก็คือดูแบบหรือดูแนวจากนี้ เล่มต่อไปนะครับคำฉันเล่มที่5ราชาพิราบคำฉัน
พิลาบมาอีกแล
มาอีกแล้ววัน้นั้นพูดแล้วนะครับย้ำแล้วย้ำอีกไม่ใช่นกพิราบนะครับ
ว ค่ะ
พิราบแปลว่าอะไรครับ
<laughs> พิลาบแปลว่าเศร้าไหมคะ
ใช่คร่ำครวญเศร้าโศกเสียใจนะครับ นิราศเล่มนี้อาจารย์พนอครับน่าเสียดายที่เราไม่ทราบว่าผู้ประพันธ์คือใครหรือผู้นิพนธ์คือใคร แต่ว่ามีลักษณะเด่นก็คือเป็นฉันเรื่องแรกครับที่แต่งเป็นลักษณะนิราศเพราะฉะนั้นเวลาเราจัดเรื่องของนิราศเนี่ยราชาพิราบก็อยู่ในกลุ่มของนิราศด้วย แต่พอเรามาจัดในหมวดของคำฉัน ราชาพิราบก็เป็นคำฉันด้วยนักศึกษากศนครับนักเรียนในโรงเรียนต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะครับว่ากวีไม่ได้แต่งวรรณคดีขึ้นมาโดยมีจุดประสงค์อย่างที่เรามาแบ่งกันนะไม่ได้มีเจตนาอย่างนั้นคือแต่งตามสภาพที่เป็นอยู่ยกตัวอย่างเช่นขณะนี้เกิดเหตุการณ์บ้านเมืองไม่สงบกับการสู้รบเนี่ยใจมันหดหู่แล้วก็ใจมันก็มีความรู้สึกเหมือนมีอารมณ์ร่วมอยู่ตรงนั้นก็จะเขียนวรรณคดีขึ้นมาพอหลังจากเนี่ยนักวรรณคดีมาศึกษาดูก็จะมามองว่าอ๋อวรรณคดีเรื่องนี้น่าจะเป็นวรรณคดีปลุกใจนะวรรณคดีนี้ก็คือทำให้คนเนี่ยฮึกเหิมอะไรอันนั้นคือเรามาคิดเองถูกไหมครับ
ค่ะก็จะมีคนบางกลุ่มนะที่เขาคิดอย่างนั้นได้จริงๆ
แต่ ใช่ครับแต่กวีคงไม่ได้คิดอย่างนั้นกวี
ค่ะ
คืออะไรที่สะเทือนใจอะไรที่มากระแทกอารมณ์เนี่ยก็จะเขียนออกมาเป็นผลงานเลยถูกไหมครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจเลยว่าทำไมราชาพิราบเนี่ยจึงไปปรากฏอยู่ในวรรณคดีนิราศด้วยแล้วก็มาปรากฏอยู่ในวรรณคดีคำฉันด้วยก็เพราะเหตุนี้แหละนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาบอกว่าใช้ถ้อยคำและลีลาของฉันได้ไพเราะมากประณีตบรรจงเนี่ยแล้วก็มีบางตอนแต่งเป็นกลบทด้วยอาจารย์พนอ เป็นคำฉันเนี่ยแต่งเป็นกลบทด้วย
ยากนะคะ
ครับ
ยากขึ้นไปอีกนับเท่าไม่ได้เลย
คือไม่ปรากฏนามผู้แต่งแล้วก็แต่งดีมากเลยนะครับไพเราะเพราะพริ้งมากเลยสละสลวยสำนวนดีแปลกเลยดียังไงดีถึงขนาดว่าพระโหราธิบดีซึ่งเป็นพระอาจารย์ของสมเด็จพระนารายณ์เนี่ยนะครับยังนำตอนหนึ่งไปเป็นตัวอย่างในการแต่งกาพย์ฉบังในหนังสือจินดามณีเลยอาจารย์พนอแสดงว่า
ต้องเป็นบทร้อยกรองที่แต่งได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เหมือนเราเรียนโครงอย่างเงี้ยครูก็จะให้เราจำบทโครงที่เป็นโครงครูจำได้ไหมฮะ
ค่ะเสียงลือเสียงเล่าอ้างอันใดพี่เอ๋ย
ว่า นั่นแหละครับบทนั้นก็จะเป็นครูเช่นเดียวกันบทหลายๆบทที่พระโหราธิบดีนำมาเป็นตัวอย่างในการแต่งกาพย์ในหนังสือจินดามณีจินดามณีคืออะไรนะครับ
แบบเรียนเล่มแรกของไทยเรา
ครับอาจารย์ทราบไหมว่าทำไมตั้งชื่อว่าจินดามณี
อาจารย์เคยพูดหรือเปล่า
เคยครับจินดามณีหมายถึงว่าแก้วสารพัดนึกนั่นเอง
จินดา
ครับจินดามณีคือแก้วสารพัดนึก
มณีก็คือแก้ว
ครับ
อ๋อ
ก็หมายความว่าถ้าอาจารย์ได้ศึกษาหนังสือเล่มนี้แล้วเหมือนอาจารย์มีแก้วสารพัดนึกจะดลบันดาลอะไรก็ได้แต่ไม่ใช่หมายความว่าถือหนังสือนี้มาแล้วเสกนู่นเสกนี่นะครับ แต่ว่า
<laughs>
ความรู้ในหนังสือเล่มนี้ทำให้เรามีความรู้สามารถไปประกอบอาชีพแล้วก็ทำเงินขึ้นมาอาจารย์อยากได้อะไรอาจารย์ก็ใช้เงินที่อาจารย์ทำขึ้นมาได้ไปซื้อ
ค่ะ ค่ะ
นั่นแหละครับเรียกว่าจินดามณีเพราะนั้นจะแปลกมากเลยนะและคนโบราณก็เข้าใจตั้งชื่อคือถ้าเป็นจินดามณีนะอยากเรียนแต่ถ้าอาจารย์พนอบอกนี่ลูกตีศาสตร์อาจารย์เรียนไหมล่ะ <laughs> โอ้โหไม่ไหวมั้งมันจะแย่มั้งเนี่ยอู้ใจน่ากลัวจังเลย
ค่ะ
นะฮะภาษาศาสตร์เบื้องต้นอู้น่ากลัวจัง
ยากอยู่แล้วสำหรับดิฉันน่ะ
หลักภาษาไทยฉบับสมบูรณ์เป็นไงครับ
<laughs> ก็หนาบึกกึกค่ะ
แต่พอจินดามณี
เล่มจิ๋งหนึ่ง
นะครับคือชื่อเนี่ยทำให้อยากเรียนนะผมเข้าใจนะเอาละครับนี่คือวรรณคดีที่เป็นคำฉันที่อยู่ในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนกลางนะครับมีด้วยกันทั้งหมด5คำฉันด้วยกันไม่ทวนแล้วนะครับ
ค่ะ
ต่อไปเข้าสู่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย ตอนปลายเนี่ยเราจะเห็นได้เรื่องแรกเลยนะครับคือปุณโณวาทคำฉันของพระมหานาควัดท่าทรายแต่งโดยดำเนินเรื่องตามแบบปุณโณวาทสูตรจริงๆแล้วปุณณะปุณโณเนี่ยปุณนะฮะสมาสแบบสนธิกับคำว่าโอวาทก็คือคำสอนที่เป็นบุญน่ะจริงๆแล้วไม่ได้มีอะไรมากเลยก็คือเป็นการสอนธรรมะนั่นเองแต่สอนตามแนวของพระมหานาคคือสอนเป็นคำฉันครับอาจารย์พนอ
ค่ะ
ถ้านับรวมกับอยุธยาตอนกลางก็6เล่มแล้วนะครับต่อไป สมัยอยุธยาตอนปลายมีอีกเล่มหนึ่งครับคือพระรถคำฉัน
พระรถเมรีไหมคะ
พระรถ ใช่แล้วครับเสียดายไม่ทราบนามผู้นิพนธ์ไม่ทราบว่าเป็นใครแต่ว่าเขาเรื่องนั้นมาจากนิทานพื้นบ้านเรื่องพระรถเมรี เพราะฉะนั้นตั้งแต่ อยุธยาตอนกลางมาถึงตอนปลายเนี่ยก็จะมีวรรณคดีวรรณกรรมที่เป็นคำฉันเนี่ย7เล่มแล้วนะครับพอมาถึงยุคต่อไปก็คือยุคกรุงธนบุรี อาจารย์คิดว่ายุคกรุงธนบุรีบ้านเมืองไม่สงบเนี่ยมีไหมคำฉัน
มันน่าจะมีเพราะว่าพระองค์ก็ทรงฝักใฝ่ไม่เพียงเฉพาะพระศาสนาที่ทรงทำนุบำรุงแต่ว่าเรื่องของเงินถุงแดงล่ะคะ
ครับ
การค้าขายกับจีนล่ะคะ ก็ทรงเอาพระทัยใส่นะคะ
ถูกต้องครับเอาล่ะในสมัยธนบุรีเนี่ยทั้งที่เป็นยุคที่บ้านเมืองไม่สงบเลยวุ่นวายไปหมดเลยนะครับเรียกว่าระส่ำระสายหมดเลยเนี่ย ก็มีวรรณคดีคำฉันถึง2เล่มนะครับอาจารย์พนอ
ค่ะ
เล่มแรกอาจารย์ต้องเคยได้ยินแน่เลยเพราะชื่อนำหน้าเนี่ยได้ยินชัดเจนอีเหนาคำฉันครับอีเหนาคำฉันเนี่ยของหลวงสรวิชิตในวงเล็บหน ใครเอ่ยหลวงสรวิชิตตอกแตกตอกแตกพอขึ้นมาอยู่ในสมัยรัชกาลที่1ต่อรัชกาลที่2เนี่ยนะครับช่วงนี้จะได้เลื่อนบรรดาศักดิ์เป็นเจ้าพญาพระคลัง วงเล็บหน
หนอ๋อหลวงสรวิชิตคนนี้เองเหรอ
ใช่ครับ ก็จับความตอนหนึ่งในอีเหนาเอาตอนอีเหนาเผาเมืองเลยนะฮะ แล้วก็มาเขียนขึ้นมาเป็นอีเหนาคำฉันครับ เล่มที่2ครับอาจารย์พนอ อันนี้เป็นเล่มที่ต้องสันนิษฐานและไม่มีใครรู้ความเป็นมาทั้งหมดเลยกฤษณาสอนน้องคำฉันเราเคยคุยแล้วนะ จำได้ไหมครับเราเคยพูดกฤษณาสอนน้องไปแล้วในวรรณคดีคำสอนเป็นเรื่องราวที่
เป็นเรื่องที่พี่สอนน้อง
พี่สอนน้องนะครับก็สันนิษฐานว่าอย่างนี้ครับมี2ฉบับมี2สำนวนนะครับฉบับแรกหรือสำนวนแรกก็คือสันนิษฐานว่าพระยาราชสุภาวดีได้รับพระบรมราชโองการให้ไปปฏิบัติราชการที่นครศรีธรรมราชครับก็ไปแล้วก็เกิดไปถูกคอกับพระภิกษุอินก็เลยไปอาราธนาให้พระภิกษุอินช่วยแต่ง
ช่วยแต่งให้หน่อย
นะครับก็แต่งด้วยฉันนี่แหละครับแต่ว่าคำประพันธ์ส่วนใหญ่เป็นกาบฉบังกับสุรางคนาง ซึ่งเราก็ยอมรับว่ากาบฉบังและสุรางคนางก็เป็นส่วนหนึ่งของคำฉันได้แล้วก็กฤษณาสอนน้องเนี่ยเขาโครงก็มาจากมหาภารตะนั่นเองนะครับอันนั้นคือสำนวนที่1พอมาสำนวนที่2ก็คือคงมาต่อแหละครับอาจจะครบมั่งไม่ครบมั่งหรือบทไหนไม่เพราะหรืออะไรก็ตามแต่ก็เป็นโอกาสของกวีรุ่นหลังจะได้มีการปรับปรุง
ค่ะ
ก็พอดีที่พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระราชบัญชาว่าอยากจะทำวัดอะไรนะอาจารย์พนอครับให้เป็น
วัดโพเหรอคะ
วัดโพครับชื่อเต็มคือ
วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม
นะครับอยากจะให้เป็นเหมือนกับมหาวิทยาลัยแห่งแรกของเราเป็นที่ศูนย์รวมศิลปะวิทยาการอะไรต่างๆเนี่ยก็เลยสังคายนาผมใช้คำว่าสังคายนารวบรวมตำรับตำราต่างๆรวมทั้งวรรณคดีวรรณกรรมที่สูญหายตรงไหนไม่เพราะแต่งเติมขึ้นมาตรงไหนที่ขาดไปแต่งใส่เข้าไปเสริมเติมขึ้นมาให้เต็มเลย
ประชุมกวีรุ่นใหญ่เลยนะ
ใช่ครับก็มีพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระประมาณนุชิตชิโนรสทรงนิพนธ์ใหม่ให้ดีกว่าของเดิมโอ้โหอาจารย์ฟังคำนี้แล้วเนี่ย น่าทึ่งนะครับ
ค่ะ เพราะเป็นงานใหญ่อะค่ะอาจารย์เป็นงานใหญ่
ให้ดีกว่าเดิม ใช่ครับ ใช่ครับเพื่อจารึกบนแผ่นศิลาประดับที่ผนังด้านในศาลาหลังเหนือหน้าพระมหาเจดีย์วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามในคาปฏิสังขรณ์วัดแห่งนี้ระหว่างปีพุทธศักราช 2374 ถึง 2378 ครับอาจารย์พนอนี่คือสมัยธนบุรีเห็นไหมครับ
ค่ะ
บ้านเมืองยุ่งวุ่นวายแต่พระมหากษัตริย์ก็ทรงมีพระกรุณาจัดทำให้เลยเพื่อให้ประชาชนมีความรู้สึกสบายอกสบายใจมีขวัญและกำลังใจว่าบ้านเมืองสงบนะเพราะมีวรรณคดีวรรณกรรมเกิดขึ้น ต่อไปเราก็มาสู่ยุคกรุงรัตนโกสินทร์นะครับยุครัตนโกสินทร์นั้นเราเริ่มต้นที่สรรพสิทธิ์คำฉันท์ครับเป็นพระนิพนธ์ในสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระประมาณชิโนรสในสมัยรัชกาลที่3ครับอาจารย์พนอเล่มที่2นิราศเมืองนครศรีธรรมราชคำฉันและอีเหนาคำฉัน ของกรมพระราชวังบวรวิชัยชาญพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่4ครับ
ชื่อยาวค่ะ
เป็นเล่มเดียวกันนะฮะ นิราศเมืองนครศรีธรรมราชคำฉันและอีเหนาคำฉันรวมอยู่ในเล่มเดียวกัน นะครับต่อไป พระนนท์คำฉันพระราชนิพนธ์ในพระราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์นมส ซึ่งได้รับการยกย่องว่าดีเด่นในแง่ของวรรณศิลป์มีลักษณะการประพันธ์ที่ถูกต้องตามฉันทลักษณ์ทุกประการเลยนะครับอันนี้อยู่ในสมัยรัชกาลที่5นะครับ ต่อไปมหาชาติคำฉันพระนิพนธ์ในพระราชวรวงศ์เธอพระองค์เจ้ากัลยาณประวัติกรมหมื่นกวีพจน์สุปรีชาพระราชโอรสในกรมพระราชวังบวรวิชัยชาญในสมัยรัชกาลที่5ครับต่อไปเล่มที่5ในสมัยรัตนโกสินทร์สุธนูคำฉันของพญาอิสรานุภาพอ้น ในสมัยรัชกาลที่5เพราะนั้นในสมัยรัชกาลที่5มีคำฉันหลายเล่มนะครับอาจารย์พนอ
ใช่แล้ว
ปิดท้ายที่สมัยรัชกาลที่6พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเริ่มต้นเล่มแรกดังมากเลยครับสามัคคีเพศคำฉันของนายชิดบุรทัศน์แต่ว่าก็ไม่ได้ดีเด่นไปกว่าอินราชคำฉันของพระมหาเสวกตรี
เสวกนะคะ ต้องย้ำว่าเสวกไม่ใช่เสวก
เสวกตรีพญาศรีสุนทรโวหารผันสาลักษณ์นะครับแต่งเมื่อครั้งยังมีบรรดาศักดิ์เป็นหลวงสารประเสริฐในสมัยรัชกาลที่6เหมือนกันครับทั้งคู่ดีมากเลยช่วงหนึ่งเป็นท้าวอิลาราชแล้วพออีกช่วงหนึ่งก็จะกลายเป็นนางอีลาไงคนเดียวกันผมเวลาคุยกับเด็กเรื่องนี้เด็กชอบฟังมากเลยผมถามเด็กว่านี่นักเรียนถ้าวันหนึ่งเนี่ยเธอเป็นนายใจเด็ดไม่มีปัญหาอะไรถูกไหม
ค่ะ
ถ้าวันหนึ่งเดือนหนึ่งเธอเปลี่ยนเป็นนางใจเด็ดแล้วเธอเกิดไปมีเพศสัมพันธ์กับผู้ชายแล้วเกิดมีลูกในท้องอ่ะ แล้วพอกลับมาเป็นนายใจเด็ดแล้วเด็กไปอยู่ตรงไหนอะไรยังไง
ใช่
ให้เด็กคิดเล่นนะครับเป็นการวิเคราะห์เล่นๆแต่กวีเข้าใจผูกเรื่อง เรื่องราวเป็นยังไงใครสนใจต้องไปตามหาอ่านเองเพราะอินทราชนี่รู้สึกเราจะไม่ได้เรียนในกศน.แล้วก็การศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับไม่มี
คือเรื่องมันซับซ้อน
ครับ
ยิ่งใหญ่จนไกลตัวเราไปหน่อยนึง
ครับ
นะคะ แค่คำฉันเนี่ยก็เรียกว่าอยู่ไกลตัวนักศึกษากศน.พอสมควรแล้ว
ครับ
แต่ด้วยความที่หลักสูตรบังคับไว้ เราก็จำเป็นจะต้องสอน
ครับ
ช่วยนักศึกษาทั้งที่มันอาจจะเป็นเพียงเสียง
ครับ
ไม่มีภาพประกอบเหมือนในโทรทัศน์
ครับ
แต่ดิฉันเชื่อค่ะว่าถ้าทุกท่านมีความจำเป็นจะต้องใช้แนวข้อสอบมันต้องอ่านนะคะ
ครับ
และมันต้องท่องด้วยไม่ท่องไม่ได้
ครับ
สมัยอาจารย์ใจเด็ดกับดิฉันเนี่ยถูกท่องถูกเขียนถูกคัด มันก็มีผลดีที่ทำให้เราได้ติดสมองเอามา
ครับ
ในถึงทุกวันนี้ด้วย
ครับ
แต่ว่าวันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะอาจารย์ใจเด็ด
งั้นผมกับอาจารย์พนอก็ต้องลงเอยอีกแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะต้องลงเอยอีกแล้ว จะไปต่อก็ไปไม่ได้
เรียนแล้วไงครับว่าลงเอยแล้วไงครับลงเอยวรรณคดีคำฉันท์ครับ
แต่วันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะอาจารย์ใจเด็ดหวานชะเอมและดิฉันพนอธรรมเนียมอินลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ